ห่วย
อ่ะ
เลี้ยงสาวอยู่คุณบ่เด่น
พี่น้อง สวัสดีจ้า ช่อง YouTube ยายหม่องใหญ่ทองชาแนล
สาวบ่ก็คือเลี้ยงดีแจ้งดีแต่
มาพ่อเพิ่นกำลัง
สาวบ่
สิซ้อมลำ <laughs> ข่อยมาพ่อเพิ่นกำลังสิซ้อมลำพอดี
แล้วในตอนนี้จานพวงยาปาก
ว่านั่นน่ะคือสิพาพี่น้องไปเบิ่งได้อบัด
ใจแคมบันไดแล้วกะนัง
พาพี่น้องไปเบิ่ง หมอลำก็เจ้าซ้อมลำกัน
มองไปเหมือน ดังน้ำหมอกตกหยาดย้อยทั้งใบ กูไอ้กับพี่นอน หลับฟังเมืองเนี่ยกุโตตบปีกสันเทิงหนาวสันลมป่วย คิดถึงหวยดีน้องเมืองจาก ไปนอน แอว สาวจันหอมสาวปอม สาวจันใดสาวมอนพากันหนีเมื่อนอนป่าสาวพวงปล่อยไว้ให้จ้าเว้าแต่ผู้เดียว ละคิดยากเดบอนสิเข้าผ้าเกี่ยวสิเว้าอ้อยอ้อยสาวโตบ่ชินทางคุยจนใหญ่มาป่านนี้ ละบวชได้ลงหลายปีบ่เคยอมลม เว้ากับผู้หญิงสิกีเอาย่อยบทพญาภาคซอยสำอ้อยเว้ากะบ่เป็น ละคำแรงมาเคยแต่เว้าหยอกลิ้นน้ำแต่อีปิติอีมีนาพุญญาไฟทองจำบ่ลืมได้ ละนั่งคิดไปเพิ่นไปคืนนี้เดือนหงายแกงสิแยงนางแต่ตาเป่า ละมันสิถูกหรือผิดสิลองไปกาวเอาสาวพวงหัวยุ่ม ยุ่ม คอยฟัง เบา ผู้เบาจานแสนลำคาญ โอ้ยวาสนาสายแน่น โอ้ บ้าพ่วงกินข้าวแรงแล้วไปน้อมื้อนี้
จ้า กินแล้วจ้า กินไดน้อ
ก็ว่าสิมาเล่นน้ำทะนี้
จ้าติดแต่มือโดนแต่โดนปันใดน้อคือจังบ่เห็นมาจากเทือ
มีเรื่องอยาก 2-3มื้อนี่แหละ
บอกคือว่ามาเล่นน้ำพ่วงแหน่เห็นว่าก็ได้
ก็มาอยู่ได้ละเนาะ
ละพี่จ้าเลย หากพี่มีสัจจะ ละบ่มาแกงมาต้มมาลวงมาหลอกบ่มายอกน้ำเล่นให้ป่าเต้นดอกตื่นตา
คนบ่เคยตัวไผจักเทื่อนะ
สาวพวงนาวปรารถนาตั้งแต่อ้ายบ่หวังห่วมคนใด บ่หวังเที่ยวหลายทางย่านวางเวลมเล ละอกเสน่ห์ของน้องย่านนอนฟ้องขมคืน ย่านเด้นอย่านความหักเฮาทั้งสองบ่ละภาพลื่นยันทางห่างดอกห่างกัน ละเด็กแล้วพี่เสียงไก่ตบปีกจันกองสนั่นละลงโลกผู้สาวลงตีโคกละต่อยมองหัวคุ้ม ละน้ำหมอกคุ้มยามเศร้าเสียงกะเว้าห้องวีบอน ละพี่สิหนีเมื่อนอนหรือสิพักอยู่นี่ละเฮือนน้องหรือว่าใดเฮือ ละเหตุว่าแม่ทางเวียงจันทน์อ้ายบอกให้แต่งนอเกินสา ว่าแต่สองเอามักละหักกันก็พอแล้ว หากมันเป็นตาได้อยากลงใส่ยามตอนลีถือปลาซิวนอและกุ้งเอามาไว้ท่าใจงาน ขอแต่พี่อย่าสิเว้าเด้อโยกใหญ่ทำลายลายตัวกันเด้อพี่เด้อ เฮิมสิพา3 เดือนย่านเขียนไทยละมันซา มืออื่นมาถึงแล้วมีงานน้องสิแต่ง กะอันเสบียงผ้าแรงสิจัดเลี้ยงผู้เฒ่าสาวพวงน้องสิแต่งหา งานของเฮา ละบ่ต้องแต่งแบบออกหน้าสมซาดอกมันเปลือง เมื่อเสบียงงัวควายทั้งเหล่ายานอป่าเป็น เงิน6 บาทแดงแดงเงิน6 บาทแดงแดงเด้อพี่จาน และเงิน6 บาทแดงแดง พอได้สมมาเท่ากับแพ้ข่าวว่าหนึ่ง ไขความปากหกสลึงเป็นและอันเสร็จละส่วนแล้วคืองานน้องบ่อยากดัง
จัดยังไงหรอเปีย
งานสาว ขอความรักความและอายให้สมดังมโนปอง เป็นเลิศเจ้าของสาวพวงให้สวงใจสำบายเนื้อ ของในกายในเสือเลือกินบ่ต้องห่วง เด็กสาวเลิกคุมควงสาวพวงมาโนมาเข้าโอ้ยยามเศร้าสิหงหา เมื่อเด้อพี่กลับขึ้นเมื่อยาชาวันใหม่จังเจอกัน เมื่อสาวันบ่ทันมีดอกคำแลงคือคืนนี้ จังสันละพี่จานให้พี่จานเมื่อบอกพ่อบอกแม่ซะเด้อเหตุข้องมันกัดซำนี้ล่ะ
เดี๋ยวงดสต็อปอีกจังหน่อยก่อนนะบาดนี้ เจ้าบ่ได้รับเนาะก่อนหนึ่งเนาะ
มันยังบ่ฮอดกับบ่ลำแล้วเนาะ
ว่า อันถ้าอันนั้นน่ะนะก่อนนั้นน่ะ
ลำเลยลำเลย มาแคนมา
เอาเป่าแก้น
เอาเขียนหน่อยนั่นล่ะอังเก่าล่ะเป่าที่กี้เพิ่นนี่ล่ะ
ซ้อมให้มันเข้ากันเด้อซ้อมบ่เข้ากันก็แซ่เขียนเนาะดิ
โอ้ยอีหลีดอก แม่นก็ไม่มองว่าละ มันลืมแล้วล่ะอันนี้ก็ได้ แล้วถ้าจังสันพี่ขอลาก่อนเด้อแก้วแนวกระเสือเสืออีพ่อเจ้าสิเมื่อนำบ่เมื่อยามภูมิประเทศบ้านเวียงจันทน์พุ่นแต่เก่า ละโนนขี้ตูนภูมิกำเนิดบ่นาตั้งเป็นบ้านถิ่นดินสถานต่างเมื่อยามวงวาน ก่อนแต่งงานสิมา ละจักปันไหนดีหนอสิได้ลงมือสอนน้องบ่อนน้ำออกจัน จักปันไหนสิได้ขันพันดังมาแม่ใหญ่ ละจักปันไหนดีหนอจังอาสิเป็นนุ่มลุ่มแนววางสวงอกที่ได้สองมือจกทกกระเป๋าอีลุงเติม สาวพวง คือสิเบิ่มวีเวิมเวิมวามเข้าไปว่าถ้าจังสันพี่เมื่อก่อนเด้อคน งาม ไปถามพ่อแม่น้อง พี่เมื่อแล้ว จังสิมา เด้อคน งาม สายแนน มันเลยว่ามันเล่าอันนั้นเรา
มันนี่เป็นหยังบ่มีผู้ใดจับ
ก็มันบ่ถือ
ถือ
เอากระสันสิว่าซ้อมกันบ่เนาะเนาะพ่อครูเนาะ
อันนั้นมันเป็นตอนนั้นเด้อันนั้นมันตอน
อันนั้นนะ เบิ่งสวรรค์อยู่ในมุ้งน่ะนะ
เอ้ยมาเถียงกันเฮ็ดหยังเนาะ
บ่ฮู้จักเรื่องผู้เจ้าว่าถือกก็ถือไปเลย
ก็สร้างดอกพระเจ้า
เออ
อ่ะเฮาซ้อมกันเนี่ยมันถือกันเนาะ
ก็เบิดแล้วเนาะข่อยเมื่อแล้วเด้
ไปหาเก็บขยะคือเก่าเจ้าน่ะถือแล้ว ไปไปไปเดี๋ยวส่งอยากเป็นหมอลำคือไหล
เออ
เออ
โอ้ เอาขอบคุญขอบคุณนะพี่น้องที่ยังคอยติดอกติดใจ อันหมอลำน้ำช่องคู่น้อย อันแฟมิลี่ช่องยายหม่องใหญ่ทองอยู่ ไอ้ชาแนล แล้วก็ช่อง
แม่ใหญ่ใหม่ JO1 Official
ช่อง
คุรี JO1 Official
เออช่อง
ช่องยายนอม JO1 Official
โอเคซิกาเลตอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อพี่น้องเด้อคลิปหน้าพ้อกันใหม่อันฟังดีหลายมันบ่ม่วนกับฟังซ้ำนี่ล่ะมันจังได้ลุ้นขอบคุณขอบคุณค่ะ
เจ้าว่าคือสามสิงสิงนาง